สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีเอฟซีกกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ทุกคนครับพี่น้องครับ บรรยากาศนะครับ พาทีมงานงดถ่ายคลิปตกน้ำนะพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ขึ้นมาสมุทรสาคร
มาขุดทองกันครับ
มาขุดทอง มาเบิ่งโกดังกันพี่น้องครับ หยุดตกน้ำนะครับ สักอาทิตย์หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ พาสีแบะมาเก็บ มาหาสมบัติ
ไว้ เงินล้านนะครับอยู่นี่
โอ้ ดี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 
เงินเดือนบ่เอาก็ได้
ให้พิเศษ ให้พิเศษ
เดี๋ยวสิเอาเงินล้านอยู่นี่
คันเฮ็ดแล้วนี่ให้พิเศษ
ต้องแล้วนะเนาะ บ่แล้วบ่เมือ ลาเอาโลด
ครับ เก็บ
อาทิตย์หนึ่ง
นี่เท่าไรปีแล้วครับ ขายขาดทุน ก็ต้องยอมขาดไป กองนี่ครับพี่น้องครับ มึงนะ นี่ครับ ร้านรับซื้อนะครับ วัตถุดินนะครับ ค้าของเก่าเด้อ มีโอกาสนะครับ ราคาสูงนะครับ ราคาอยู่ที่ซอยสะพานทรัพย์สำอางนะครับ ตำบลคอกกระบือนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร มีโอกาสนะครับ เอฟซี มีของ มีเทนเลสนะครับ โทรสอบถามได้นะครับ นี่ครับ เอาไปส่งก็ได้พี่น้อง ต้องห่อนขี้ดินออกก่อน ต่อไปนี้นะครับ ออกกฎใหม่ ห้ามใส่แมคโครขวดขี้ป่นเขา เพราะว่ามันมีดิน ตักใส่เตาไว้ ตักใส่ถังไว้นะครับ ได้มาทำงานซ้ำซ้อน อันนี้มาทำงานซ้ำซ้อนเหนื่อยนะครับ มีแต่ตัวเลขนะครับ แต่ของอะมีหมดครับ สต็อก มีแต่สต็อก มีแต่ของ แต่ไม่สามารถเอาไปขายได้ แต่ของทำการห่อนออก ไปบางทีเขาก็บ่ซื้อ ทีมงานเรานะครับ จำเจียงชีเวะเมียนนี่นะครับ ทองคำ งดตกน้ำ หวานบ่เขานะ
บ่ปานใดครับ
นี่มีกำลังใจอยู่เนาะ
ครับ กำลังใจจากเอฟซีครับ
มีกำลังใจ เอา นี่นะครับพี่น้องครับ มาทำงานครับ ต้องให้มันแล้วกองนี่ ต้องกองฝุ่นพร้อม ก็จะได้ไปตกน้ำกันต่อนะครับ ฝากเอฟซีด้วยนะครับ ฝากติดตามผลงานตกน้ำของทีมงานเราได้นะครับ ทางช่องกกแต้นะครับ แล้วก็ใครที่มีสเตนเลสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศษเป็นขี้กึ่งนะครับ เรารับซื้อนะครับ ราคาสูงนะครับ ตอนเราเป็นตัวแทนส่งออกต่างประเทศนะครับ ราคาคุยกันได้นะครับ โทรไปเลยครับที่เบอร์ 087 166 2878 นะครับ เจ๊ดินรับสายนะครับ ของมากของน้อย คุยราคากันได้นะครับ ตั้งแต่จะทีมงานขึ้นครับ วันนี้เราจะไปส่งหนึ่งพ่วงนะครับ หัวมันก็ไปขึ้นอีกหม่องหนึ่งครับพี่น้อง บรรยากาศที่ร้านนะครับ นะครับพี่น้องครับ ชีวิตซ้ำจะได้เงินแต่ละบาท เงินทำมันย่อยบ่ได้เงินแล้วพี่น้องเอ้ย ต้องเฮ็ด
โอ้ย มีข้างหลังสองมือพุ่น เออ ยิบข้างซ้ายเขาอีก ยิบข้าง
มือนี้นะครับ มันเป็นหน่อยๆ นะครับ แต่ละชิ้นนี่มันเป็นขี้ป่น
เดี๋ยวพวกคนยาวฝุ่นยาวแม่
มันหนักนะครับ มันหนา เนี่ย คิดเลย เนี่ย มันป่นนี่สิ มีแต่สเตนเลสนะครับ พวกหัวน็อตพวกสเตนเลสทั้งนั้นเนี่ย เศษปั๊มหนาๆ เนี่ย บอกว่าหนักมากนะครับ เห็นแค่นี้ก็ มันจะพาครับ น้ำหนัก เห็นทีมงานมา มันมาเฮ็ดกับบ่แล้ว สะสม นะ นี่ครับบรรยากาศอยู่ในร้านรจรินรับซื้อของเก่า ฝากด้วยนะครับ ลูกค้าก็เริ่มทยอยมานะครับพี่น้องครับ โทรคุยราคานะครับ กับเจ๊ ได้ราคาเขาก็มาส่ง ร้านผมนี่รับซื้อแต่สเตนเลสอย่างเดียวนะครับเด้อ เหล็ก ทองเหลืองทองแดงนะครับไม่ซื้อนะครับ เพราะเล่นหลายตัว เวลาของลงมันออกประทัดมันจะขาดทุน เราพนักงานไม่เยอะ เลยเล่นแต่สเตนเลสนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 202 ดูดติด กึ่ง 316 เกี่ยวกับเลสครับ คุยราคากันได้ครับ อ่ะ บรรยากาศเอาที่นี่มาฝากครับพี่น้องครับ อัปเดตโปรโมทร้านเจ้าของให้จักหน่อย คลิปตลกแน่ ช่วยเหลือคนแน่ ครับ ปรับปรุงกันไปครับ มีหลากหลายแนวนะครับ ในช่องกกแต้สตูดิโอนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดี สวีดัสพี่น้องครับ จวดจ้าดฟาดบึ้ม